สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ครัวแม่โบนะคะ ในคลิปนี้โบจะพาเพื่อนๆมาทำข้าวหอมมะลิดอกอัญชันกันค่ะ ที่เห็นม่วงสวยๆอย่างนี้เนี่ยทำมาจากดอกอัญชันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะให้เราเตรียมดอกอัญชันค่ะ อันนี้เป็นดอกอัญชันที่โบซื้อมาจากตลาดนะคะ เราก็จะนำมาเด็ดขั้วดอกออกนะคะ ขั้วดอกที่เป็นสีเขียวๆอย่างนี้ค่ะ เด็ดทิ้งไปเลย จะใช้แต่กลีบดอกนะคะ เพราะว่าในขั้วดอกเนี่ย เวลาเรานำไปต้มรวมนะคะ มันจะทำให้น้ำดอกอัญชันของเรามีกลิ่นเหม็นเขียวนะคะ แล้วก็เวลาที่เรานำไปล้างทำความสะอาดเนี่ย จะทำให้พวกมดพวกแมลงอะไรมันหลบซ่อนอยู่ข้างในค่ะ ถ้าเราเด็ดออกแล้วเนี่ย เราจะล้างได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ล้างได้สะอาดดีกว่านะคะ ที่เราจะไม่เด็ดออก เด็ดออกให้หมดเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำกลีบดอกที่ได้เนี่ยมาล้างทำความสะอาดค่ะ ล้างให้พวกมดพวกแมลงพวกเพลี้ยอะไรมันหลุดออกไปนะคะ แล้วก็เศษอะไรต่างๆที่ติดอยู่นะคะ ล้างออกไปให้หมดค่ะ ถ้าสกปรกมากก็ล้างสัก สองสาม น้ำนะคะ ถ้าเห็นว่าสะอาดดีอยู่ก็ล้างแค่รอบเดียวพอค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำลงไปนะคะ กะให้พอกับปริมาณข้าวที่เราจะหุงนะคะ อันนี้โบก็กะประมาณครึ่งหม้อค่ะ ใช้น้ำครึ่งหม้อนะคะ นำมาต้มค่ะ ต้มด้วยไฟแรงนะคะ พอน้ำเดือดพล่านแล้วนะคะ เราก็คนดูค่ะ คนดูว่าสีกลีบดอกเนี่ยมันหลุดออกไปหมดหรือยังนะคะ ถ้ากลีบออกซีดอย่างนี้แล้วก็แสดงว่าหลุดออกหมดแล้วนะคะ เราก็จะดับไฟเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะเตรียมข้าวนะคะ ข้าวที่โบใช้วันนี้ใช้ หนึ่งกิโลค่ะ เป็นข้าวหอมมะลิกลางปีนะคะ ข้าวเก่าหรือข้าวกลางปี เราก็จะนำมาซาวล้างค่ะ ทำเหมือนปกติที่เราหุงข้าวเลยนะคะ ล้างให้สะอาดสักสองน้ำ ถ้าใครมีข้าวชนิดอื่นก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ ข้าวขาวข้าวเสาไห้ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ใช้วิธีเดียวกันเลย พอสะเด็ดน้ำออกเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเตรียมกระชอนเอามากรองน้ำดอกอัญชันค่ะ อันนี้เป็นน้ำสดๆที่เราได้นะคะ มันก็จะมีสีที่แบบเป็นสีออกน้ำเงินนะคะ ไม่ต้องตกใจสีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะสีมันจะจางลงไปอีกนะคะ เพราะว่ามันเข้าไปผสมกับข้าว ทำให้สีอ่อนลงนะคะ จากนั้นใช้ช้อนคนค่ะ ข้าวมันจะติดกันเป็นก้อนนะคะ เพราะว่าเราใช้น้ำร้อนเนี่ยเทลงไปเลยนะคะ มันจะติดกันเป็นก้อนนิดนึง แล้วก็ใช้ช้อนคนคนคนให้มันทั่วๆกันนะคะ ถ้าใครไม่ชอบสีฟ้านะคะ อยากจะได้สีม่วง เราก็จะบีบมะนาวลงไปหนึ่งซีกค่ะ น้ำมะนาวเนี่ยไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่แค่ซีกเดียวก็พอนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่น้ำมะนาวเยอะมันจะทำให้ข้าวของเรามีกลิ่นมะนาวค่ะ ทำให้เสียรสชาตินะคะ แล้วก็คนลงไป คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็กะดูน้ำนะคะ ถ้าน้ำน้อยเกินไปเนี่ยเราสามารถเติมน้ำสะอาดลงตามไปอีกได้นะคะ ถ้าน้ำพอดีแล้ว เราก็ไม่ต้องเติมน้ำค่ะ นี่ใช้ตะเกียบวัดนะคะ จากนั้นเราก็นำข้าวที่ได้นะคะ ไปหุงค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ข้าวหอมมะลิดอกอัญชันนะคะ หุงเสร็จเรียบร้อยก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ สวยงามน่ารับประทานนะคะ ถ้าใครชอบเมนูนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้โบด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ